สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนครับ FC ผู้ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ มาพี่น้องมา เบิ่งหนังนำกันครับ เบิ่งหนังนำกัน สิฉายหนังครับวันนี้ครับ พู้นจอหนัง
เสียบปลั๊กให้ข่อยแน่
สิฉายหนังตั๊ว ฉายหนังหลังเวทีครับ พู้นน่ะ เฮ้ย แม่ ม่วนไปหน้าล่ะพี่น้องเอ้ย ฉายหนังครับ คำมอดภาพยนตร์ ภูมิใจเสนอ
ใช้โทรศัพท์ฉายนะ
อ้าว บ่ อีหลีอะ ต่อเสียบต่อกันนั่นติบัดนี้ โอ้ เน็ตฟลิกซ์ มาเบิ่งหนังนำกัน โอ้ย จอมันก็จะไปทางพุ้นละบัดนี้ พี่น้องมาเบิ่งหนังเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ คือเด้นี่ ได้ซื้อมาเป็นไฟเบิ่งนำลาวเด้นี่ มาแล้วครับพี่น้องครับ เบิ่งหนังนำกันครับพี่น้องครับ ฉายหนังหลังเวทีโดยอ้ายคำมอดครับ เบิ่งหนังเด้อ มาเบิ่งหนัง มาเบิ่งหนัง มาเบิ่งหนังแม่ กำลังฉายนี่ คำมอดภาพยนตร์ คำมอดพรขุนเดชภาพยนตร์ โอ้ย ไปได้แท้
เดี๋ยวสิ
ขาไม่ใช่ตัวนี้
มันเป็นจังซี่ล่ะ ต้องหาแนวมาค้ำเอา ได้แล้ว
โอเค เฮ้ย พี่น้องมาเบิ่งหนังกัน หนังฉายเบาเสียงครับ เออ โอเค เดี๋ยวต้องหาของห้องก่อน นี่อย่างนี้ โทษนะ เฮ้ย มาพี่น้อง มาพี่น้อง มานี่ โอ้ย มานั่งเบิ่งหนังนำกันครับ สิสายแล้ว สิสายแล้ว เบิ่งหนังเด้อ ทางพุ้นเขาเล่นหมอลำ เฮาเบิ่งหนังครับพี่น้องครับ เปิดหนังแล้วครับ ฉายหนังแล้วครับ มาแล้วเรื่องแรก เรื่องแรก เรื่องแรกฉายหยังเนาะนี่เนาะ เบิ่งหนังเด้อ ฉายหนังแล้ว มาเบิ่งหนังนำกันเด้อ ฉายหนังแล้ว ฉายหนังแล้ว
เอาไฟคือดับ
ฉายหนัง ฉายหนัง ฉายหนังแล้ว ว่า เฮ้ย บ่ฮู้นะว่า มีเครื่องสาย เดี๋ยวพ่อจะเปิดนี่มา
น้องชมพู่สุภาวดี สวัสดีค่ะ ทักทายพี่น้องชาวโคราช
จอหนังมาแล้วพี่น้อง จอหนัง
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ปกติมันเร็วๆ เด้ เป็นหยังบ่เนี่ย
มาดูหนัง มาดูหนัง กำลังฉายขึ้นจออยู่
กำลังฉายอยู่
ฝรั่งน้อยมาเบิ่งหนังแล้ว ด็อก เพื่อนกันพันห้าว เออ อันนั้นพี่บ่ได้
99 แล้ว หันบ่ได้ มันเบี้ยว
บ่เบี้ยวดอกกันสิละ คุณครับ เบิ่งหนังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ทำไมมันช้าจังเลยวะ
โอ้ เน็ตมันอันนั้นเนาะ เขาโหลด แต่งหน้า แต่งหน้าเด้อพ่อท่านเด้อ เปิดก่อน เปิดแต่งหน้าก่อน มารอเบิ่งกันพี่น้องครับ เดี๋ยวต่อคลิปครับพี่น้องครับ ต้นฉาย ฉายแล้ว ฉายแล้ว หนังฉายแล้วพี่น้อง หนังฉายแล้ว โอ้ ได้เบิ่งหนังเว้ย หนังฉายอยู่หลังเวทีครับพี่น้องครับ โอ้ย ขมวดเราเห็ดไปทั่วหมด เออ ฉายหนังแล้วครับ เออ มีหนังใหม่เบิ่งนำเว้ย เอาเปิดไฟกันครับพี่น้องครับ เพิ่นสิแต่งหน้า เอา เบิ่งหนังนำกันพี่น้องครับ อ้ายคำมอดครับ สายหนังครับ <laughs> สายหนังอยู่หลังเวทีครับ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ